สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ที่บ้านบ่อดาน ต้นฟักปลูกไว้หนึ่งต้น ลูกไม่ค่อยได้ขาย จะแจกหมดเลย แจกเพื่อนบ้าน ได้หลายลูกแล้ว อันนี้เป็นเยอะมากเกือบ10 ลูก หนึ่งต้น อันนี้เน่าแล้วเน่าเอาออก หลายลูกมาก ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ขายจะแจก ให้เพื่อนบ้านกินกันค่ะ น้ำใจ โอ้โห หลายลูกแล้ว แจกไปประมาณ8 ลูกแล้วค่ะ นี้เป็นมาใหม่อีก หลายลูก คุ้มมากค่ะ ปลูกไว้หนึ่งต้น ได้เยอะมาก ได้หลายลูก